สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโซลาร์เซลล์ทุกคนนะครับ คลิปนี้กับช่อง Power My Solar Cell นะครับ ก็มาเจอเพื่อนๆกันอีกแล้วครับสำหรับ คลิปเกี่ยวกับทำระบบโซลาร์เซลล์ต่างๆนะครับ เกี่ยวกับ Power My Solar Cell นะครับ ก็จะเป็นคลิปที่อาจจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ หลายๆคนนะครับสำหรับการศึกษาเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็การประยุกต์ใช้งานต่างๆนะครับ หรือการเลือกอุปกรณ์ไปใช้งานนะครับ ว่าเราจะใช้รุ่นไหนอะไรนะครับ แล้วก็รวมถึงวิธีต่อและก็วิธีซ่อมบางคลิปนะครับ ก็ได้เสนอเพื่อนๆมานะครับ คลิปนี้จะมาเสนอเพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งของผมนะครับ ก็จะเรียกโปรเจกต์ก็ไม่ได้นะครับ อาจจะทำมาหลายปีแล้วนะครับ โปรเจกต์นี้ก็ได้เริ่มมา สอง ปีแล้วนะครับ ก็จะมานำเสนอเพื่อนๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ เกี่ยวกับ product เกี่ยวกับช่อง Power My Solar Cell นะครับ product หนึ่งนะครับมานำเสนอเพื่อนๆนะครับ ก็เป็น product แรกนะครับสำหรับช่อง Power My Solar Cell นะครับ ตัวนี้เป็นตัว inverter นะครับ ตัวนี้เป็น inverter ของ product ของ Power My Solar Cell นะครับ ตัวนี้ ก็ได้ test กันมา สอง ปีแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ เขียนโปรแกรมนะครับ test ต่างๆนะครับ ก็จะมีโปรแกรมที่ผมเขียนก็จะเป็น พวกนี้นะครับ เป็นพวกดึงค่าต่างๆนะครับ เกี่ยวกับ โปรแกรม ไอ ซี นะครับ มาใช้งานนะครับ ก็มาเขียนลงบอร์ดนะครับ ว่าโวลต์มันเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ตัวนี้ดึงค่าแอมป์โวลต์เท่าไหร่ แล้วก็เอามาใช้งานนะครับ แล้วก็ปรับโปรแกรม ตามสมการที่เราต้องการนะครับ มันก็อาจจะซับซ้อนสำหรับเพื่อนๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นวิธีการที่จะผลิต อุปกรณ์ต่างๆขึ้นมานะครับ เราก็ต้องคิดตั้งแต่ในส่วนของเริ่มของโปรแกรมนะครับ แล้วก็ในส่วนของการ test นะครับสำหรับจุดนี้ก็จะเป็นการ test ของ product ต่อไปนะครับ ที่ test มาได้ ปีกว่าแล้วครับ ตัวนี้ก็ต่อแบบวุ่นวายเลยครับ ตัวนี้สำหรับวงจร ก็ test ปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ต่างๆครับ ว่าตัวไหนมันใช้งานได้นะครับ แล้วก็ test จนกว่าจะออกแบบปริ้นลายวงจรออกมานะครับ พออตัวนี้ test เสร็จนะครับ ในส่วนขั้นตอนที่สองก็จะเป็นการปริ้นลายวงจรออกมานะครับ เพื่อเป็น product จริงนะครับ ก็เป็น product เล็กๆนะครับสำหรับช่อง Power My Solar Cell นะครับ ที่จะนำเสนอเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็เป็นการ test บอร์ดต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวกับการใช้งานนะครับ ก็ต่อกันแบบ test ก่อนนะครับ ถ้าเกิดตัวไหนมันไม่ได้เราจะได้ถอดอุปกรณ์ได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับการ test แบบวุ่นวายแบบนี้นะครับสำหรับตัวนี้ก็เดี๋ยวค่อยเปิดตัวอีกครับ ตัวนี้ก็ จะเป็นตัว charger ของ Power My Solar Cell นะครับ ที่ test กันอยู่นะครับ ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งครับที่จะเปิดตามมานะครับ เดี๋ยวมาดูรุ่นแรกนะครับที่ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ยังไม่มีโลโก้นะครับ แล้วก็ ยังไม่มีแบรนด์ที่จะใส่นะครับ ก็ยังไม่ สติกเกอร์โลโก้ยังไม่เสร็จนะครับ ก็มา test ก่อนนะครับว่ามันโอเคไหมครับ ตัวนี้เป็นตัว inverter นะครับ ขนาด สิบสอง โวลต์นะครับ ก็เพื่อนๆสนใจก็จะมีทั้งรุ่น สิบสอง โวลต์ และก็ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับของ Power My Solar Cell นะครับ ก็ตอนนี้ test อยู่นะครับ ตัวนี้ว่ามันจะได้กี่วัตต์อะไรนี่ครับ เจ็ดโวลต์กว่านะครับ ก็มา test เปิดพัดลมนะครับว่า มันโอเคไหมครับ สำหรับ inverter นะครับที่เคยบอกเพื่อนๆไปนะครับ ก็คือ การเปิดพัดลมมันต้องไม่มีเสียงคางนะครับ แล้วก็ เขาเรียกว่าระบบเป็น pure sine wave นะครับ ก็คือเป็นคลื่นที่ sine wave ที่เป็นบริสุทธิ์นะครับ ก็คือเป็นคลื่น sine ที่มันโค้ง แล้วก็ smooth นะครับ ตัวพัดลมเนี่ยจะ test ได้ดีนะครับ เพราะว่า ถ้ามีเสียงร้องหรือคางลงมานะครับ เสียงดังๆ หรือฝืดลงมาสักอย่างนะครับ เสียงพวกนี้แสดงว่าคลื่นมันไม่เรียบนะครับ แล้วก็คลื่นมันไม่ smooth ตัวนี้จะทำให้อุปกรณ์พัดลมมันเสียหายได้นะครับ ถึงเป็นเพิ่มระบบที่เป็นระบบหม้อแปลงนะครับ อย่างเช่นทีวีนะครับ ทีวีก็ ถ้าเกิดเราใช้แบบ modify sine wave นะครับ ตัวนั้นคลื่นมันจะหยักนะครับ ที่จริงเราสามารถที่จะเปิดทีวีได้นะครับ ตัวนั้น แต่ว่าระยะยาวนะครับ อาจจะทำให้ตัวหม้อแปลงหรือ ระบบ power supply จะแหล่งจ่ายของทีวีมันเสียหายได้นะครับครับสำหรับการเลือกซื้อ inverter นะครับ ให้เลือกที่เป็นแบบ pure sine wave นะครับ แล้วก็บางยี่ห้อก็จะเป็น pure sine wave แบบ บอกว่าเป็น pure sine wave นะครับ แต่ซื้อมาจริงๆแล้วมันเป็น modify waveform นะครับ ตัวนั้นก็จะทำให้ เราซื้อมาผิดนะครับ เพราะว่าราคาของ pure sine wave มันจะแพงกว่านะครับ ก็สำหรับตัวนี้เดี๋ยวมา test นะครับ ผมก็เปิดพัดลมไปหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ เตรียมตัวนี้นะครับ เตรียมพัดลมมาเรียบร้อยครับ ตัวนี้ก็เปิดเรียบร้อยครับหนึ่งตัวเป็นสองตัว ตัวนี้เป็นพัดลมโรงงานนะครับ เป็นตัวใหญ่ ก็เปิดเบอร์สามกันไปเลย แล้วก็เปิดหลอดไฟนะครับ ตัวนี้ ก็เดี๋ยวผมจะเปิดหลอดไฟดูนะครับ ก็เปิดให้หมดเลยครับสี่หลอด ก็ใช้งานได้นะครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นระบบ สิบสอง โวลต์นะครับ เป็นชุดนอนนานะครับ ก็เอาไปใช้ได้นะครับสำหรับตัวนี้ อ่านี่ครับเพื่อนๆ ถ้าสนใจก็ มีทั้ง สิบสอง และ ยี่สิบสี่ นะครับ ตอนนี้ก็สินค้าก็จะมา อ่าอย่างละกล่องอาทิตย์หน้านะครับ ก็เป็นล็อตแรกนะครับ เดี๋ยวในส่วนของราคาเดี๋ยวจะเป็นคลิปต่อไปนะครับ ว่ามันจะเป็นราคาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็โลโก้เสร็จก็จะบอกราคาเพื่อนๆอีกทีนะครับ สำหรับระบบ สิบสอง นะครับ การใช้หม้อหุงข้าวนะครับ ก็ ยังไม่แนะนำให้ใช้นะครับ เพราะว่าการใช้หม้อข้าวอยากให้ใช้เป็นระบบ ยี่สิบสี่ ดีกว่าครับ ถ้าหุงข้าว แต่ว่าแบตผมมันเป็นแบตอ่า แบตน้ำนะครับ ถ้าเป็นแบตลิเธียมก็จะหุงข้าวได้ดีกว่านะครับ ก็อาจจะอุ่นข้าวได้นะครับ เดี๋ยว test ว่าอุ่นข้าวแล้วมันจะตัดไหมครับ เพราะตัวนี้หม้อข้าวมันจะมีระบบอุ่นอยู่ แล้วก็ เปิดหลอดไฟไปด้วยนะครับ ปลั๊กมันหลวมเนี่ย ปลั๊กไม่แน่นนะครับ ผมลองถอดปลั๊กอันนึง อันนี้ครับลองอุ่นข้าวนะครับ อุ่นข้าวก็ใช้ประมาณสัก อ่าร้อยร้อยวัตต์ได้นะครับ ตัวนี้ สำหรับหม้อข้าวตัวนี้นะครับ ก็สามารถอุ่นข้าวได้นะครับ แล้วก็เปิดหลอดไฟไปด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของพัดลมไปด้วยนะครับสองตัว ก็เป็นระบบ สิบสอง โวลต์นะครับ ก็ไม่ได้หุงนะครับ ก็คือถ้าหุงน่าจะไม่ได้เป็น แบตลิเธียม หรือเป็นแผงเราเยอะๆนะครับ ก็จะช่วยได้นะครับสำหรับหุงข้าวตอนกลางวันนะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็น โฆษณาสินค้าหน่อยนะครับ กับเพื่อนๆนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Product Power My Solar Cell นะครับ ก็เป็น Product แรกนะครับ ก็อยากให้เพื่อน สนับสนุนกันด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นสินค้าที่ ก็ test มา สอง ปีแล้วนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ก็จะ test ระบบต่างๆนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวมาดูข้อดีของตัวนี้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะใส่เพิ่มฟังก์ชัน Protect ต่างๆครับ อยู่ ห้า ฟังก์ชันนะครับ อันดับที่ หนึ่ง คือ Overload นะครับ ตัวนี้ ก็คือถ้าเกิดมี Overload เกินนะครับ มันก็จะตัดทันทีนะครับ ก็จะไม่ทำให้ตัว inverter เสียหายนะครับ อย่างที่สองนะครับเป็น Overload Heat นะครับ ตัวนี้ก็คือความร้อนนะครับ ถ้าเกิด อ่ามันเกิดความร้อนเยอะๆนะครับ มันก็จะตัดทันทีนะครับอ่าอย่างที่สามนะครับจะเป็น Output Short Circuit นะครับ Protect นะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดมีการ Short Circuit ก็จะ ตัดทันทีนะครับ ก็เป็น save อุปกรณ์ได้นะครับ ในส่วนของข้อที่สี่นะครับ เป็น Input Low Volt นะครับ ถ้าเกิด Input จ่ายมานะครับ โวลต์ต่ำกว่าที่ใช้งานนะครับ มันก็จะตัดการทำงานทันทีนะครับ อย่างที่ ห้า คือ Input Over Volt นะครับ ก็คือสมมุติมันมีโวลต์เข้ามาเกิน ระบบที่ทำงานนะครับ มันก็จะตัดทันทีนะครับ ก็ จะเป็นการ save อุปกรณ์ไม่ให้เสียหายนะครับ ก็คือตัว inverter ตัวนี้ก็จะมี protection ถึง ห้า protection นะครับ ก็คือสามารถที่จะ ลดการเสียหายของอุปกรณ์หรือบอร์ดนะครับ ให้น้อยลงนะครับ หรือไม่ก็ save ไม่ให้มันเสียหายเลยนะครับ ก็เป็นข้อดีของตัว inverter ตัวนี้นะครับ ก็นำเสนอเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปตัวนี้นะครับ ก็เป็น Product ของ Power My Solar Cell นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็มาขายสินค้านะครับ ฝากเพื่อนๆด้วยครับ สุดท้ายนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ฝากติดตามช่อง Power My Solar Cell ด้วยนะครับ สวัสดีครับ